ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ทุเรียนหมอนทอง ต้นละ50 บาท ซื้อจากร้านไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่นะครับ ลำต้นเขาจะแห้งนะครับ แสดงว่า จะเป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโตนะครับแห้งแล้วก็ ใบไม่สวยตัดทิ้ง ปลูกใหม่ครับ ปลูกใหม่ครับ ตอนนี้ นกหยิบกำลังมาแรงครับ นกหยิบมาแรงนี่ครับ นกหยิบ นะครับ อยู่ริมเหมือนกันครับ อ้าวเฮ้ยไอตัวนี้ นกหยิบครับนกหยิบกำลังมาแรง ปลูกทุเรียนนกหยิบ ซื้อจาก อำเภอวังจันทร์ครับ ต้นละ150 บาทนะครับ150 บาท ถ้าไป อำเภอแกลงนะครับ ร้านที่เคยแวะซื้อบ่อยๆ ต้นละ130 บาท แต่ห่างจากร้านนี้อีก40 กว่ากิโล 40-50 กิโล ค่าน้ำมันมันก็จะ ไม่ต่างกันนะครับ ก็เลยซื้อใกล้ๆซะเลย นะฮะมีรากขดด้วย รากขดดำนะครับ รากขดสีดำๆอย่างเงี้ยนะครับออกเลย เหนียว คนขายเอากรรไกรมาหน่อยครับ วันนี้มีผู้ช่วยครับผู้ช่วยกันถ่ายคลิป ทุกที ทำเอง ช่วยน้องสาว ตัดออกโลด นะ ดู รากเขา ตายแล้วนะครับ ไม่ work ไม่ work แล้วก็ ปลูกเลย นะครับ รากดำๆเนี่ย รากดำๆนี่เอาออกเลยครับ เนี่ยมันดำแล้ว แสดงว่าไม่ work แล้ว มันทน รากดำเป็นเชื้อราด้วย มีปัญหาที่หลังได้นะครับ อันนี้ไม่ดำนะครับ ฟึบ หมอนทอง ไม่สู้เด้อ ก็ มันจะสูงไปไหมจะยุบไหม น่าจะยุบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเสริมดิน นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวด้านล่างเขาก็จะยุบอีก เพราะว่าเป็นหลุมเก่าของ หมอนทองนะครับ กลบเลย กลบเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ขยายไป ขยายไป นะฮะ ให้รากเขาออกมา รากออกมา ก็ถม เปลี่ยนถุงนะครับ เปลี่ยนถุง มีการเปลี่ยนถุงแล้วเนี่ยฮะยังไม่เจอรากเลยเอาออกได้เลย นะครับไม่ต้องกลัว มีการเปลี่ยนถุงมา เสริมดิน มา เนี่ย แค่นี้แหละครับเสร็จแล้วครับ ปลูกเสร็จทุกครั้ง ปลูกทุกครั้งเสร็จปุ๊บต้องรดน้ำทันทีนะครับ เสร็จแล้วนกหยิบ150 บาทนะครับจากอำเภอวังจันทร์ ระยอง เอาชมกันต่อไป นะครับหมอนทองไม่สู้ นกหยิบ แหลมเลยครับพี่น้องโอเคครับ